นี่ก็คือสัญญาณภาพทีวีนะครับ จากกล่องรับสัญญาณดาวเทียมซึ่งไม่ปกติ มันจะเป็นแบบนี้ภาพมันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เป็นโมเสส เหมือนกับเบื้องปูพื้นเลย <laughs> นี่นะคืออาการนะครับนะ เหมือนกับจานดาวเทียมสะดุดนะแต่สะดุดมากเลย นี่นะครับนะเดี๋ยวมาดูกล่องที่มันเกิดปัญหานะครับ มันเป็นกล่องรุ่นนี้นะ กล่องรุ่นนี้เดี๋ยวต้องหมุนฝามันออกมาก่อนนะครับ เราจะมาดูว่าภาคจ่ายไฟมันซีมันบวมซีฟิลเตอร์ มันบวมแน่ๆเลยครับมาดูกัน นะเดี๋ยวหมุนน็อตก่อน นี่เลยนะครับซีบวมนะครับอุ้ย เหยียบยังไงบ้านี่ ซีบวม ซีนี่เลยนะครับมันบวมนะเพื่อนเดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ นี่มันบวมอุ้ยเล็บดำ เล็บดำเล็บดำสร้างยังไม่เล็บดำเลยโอ้ยเสียงเล็บก่อน แน่เลยนะครับ โอ้18 นาฬิกาแล้วมันจะซ่อมทันไหมเนี่ยมืดแล้ว นี่นะครับนะบวมเพื่อนๆเปลี่ยนซีตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ดูจุดบัดกรีด้านล่างด้วยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนก็ดำเนินการบัดกรีด้วยเปลี่ยนซีตัวนี้ออกนะครับก็คิดว่ามันน่าจะหายนะ <laughs> นี่นะ เปลี่ยนซีตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันจะ10ไมโครใช่ไหม10ไมโคร เดี๋ยว ถอดออกมาก่อนนะครับจะได้ชัดๆนะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะบางทีไปปรับหน้าจานแล้วมันไม่ได้นะ ก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่หน้าจานนะ มันเป็นที่ตัวเครื่อง โอ้ไม่ออกซะด้วยเอ๊ะทำไมมันแน่นอย่างนี้ นะครับ มันเป็นซีไฟฟิลเตอร์ไฟ300นะครับตัวนี้นะครับไฟ300โวลต์นะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆดูด้วยแต่ถ้าเกิดว่า C ตัวนี้ถ้ามันเสื่อมมากจนเกินไปเอ้ยทำไมมันไม่ละลายวะเนี่ย C ตัวนี้ถ้ามันเสื่อมมากเกินไปนะเพื่อนนะมันจะ IC พัง โอ้โหมันไม่ละลายเลยเฮ้ย โอ้ <laughs> มันมีน้ำยาแตกออกมาเลยนะเพื่อนนะ มูไหลมาหาตะกั่วแถวนี้ทำให้ตะกั่วตัวนี้ละลายยากเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆนี่ผมจะเปลี่ยน C นะพูดถึงนะ นี่ แหละ C ตัวนี้แหละเห็นอยู่เนี่ยนะครับ นี่เลย ได้มา2กล่องอยู่เนี่ยน่าจะคล้ายๆกัน นะ <laughs> เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม บวมนะเพื่อนๆ10ไมโคร400โวลต์นะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย แล้วบัดกรีก่อนพี่น้องโอ้ต้องบัดกรีด้วยนะครับไม่ฉะนั้นก็จะหลุดออกแล้วก็มันก็จะมีปัญหาต้องบัดกรีด้วยแบตก็หมดอีกแล้วเอา ว่ากันไป แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะ ก็อย่าเพิ่งลองอย่าเพิ่งเสียบปลั๊กลอง จนกว่าจะบัดกรีเสร็จบัดกรีนี่คืออย่างนี้นี่บัดกรีย้ำลายวงจรเนี่ยครับเพราะว่ามันเครื่องตัวอย่างเครื่องนี้นี่มันหลุด มันหลุดนะนี่ลายวงจรมันหลุดด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะก็บัดกรีไปนะ ก็เอาจนมันเสร็จทุกจุดนั่นแหละผมก็บัดกรีอย่างนี้แหละนะครับซึ่งมันก็มีไม่กี่จุดหรอกซึ่งมันจะหลุดแล้วมันล่อนนะก็นะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันล่อนเนี่ย ก็เปลี่ยนตะกัวมันก็ว่ากันไปนะเพื่อนๆนะครับนี่ก็ ซ่อมไปอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็จะมีอาการที่ไม่พึงประสงค์นะ เหมือนฉีดวัคซีนเลย นะครับ ก็ดังที่ผมกล่าวนะถ้าซีตัวนี้มันแห้งมาก มาไอซีมันไฟมันไม่เรียบฟิลเตอร์ไม่อยู่ก็แตกไปนะครับหรือว่า IC ตัวนี้มัน ปลั๊กมันหลวมยังแตกเลยนะครับปลั๊กไฟฟ้าเนี่ยถ้ามันหลวมมันก็ระเบิดได้เช่นเดียวกันเพราะว่า C มันคุมไฟได้ไม่ดีนั่นเองแต่ว่าตัวนี้มันเริ่มเสื่อมแล้วเริ่มหมดสภาพเนาะมันก็เลยภาพมันก็เลยแตกเป็นโมเสสนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่แหละก็บัดกรีไปอย่าลืมนะครับเนี่ย เอาพอแล้วแค่นี้แหละเสริมความรู้เข้าไปสักเล็กน้อยวันละเล็กวันละน้อยนั่นเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ สามารถทำได้ก็จะเกิดความภูมิใจขึ้นมานะครับเพื่อนๆนี่บางคนกำลังสนใจอยู่อยากจะซ่อมเองบ้างก็เอานั่นนี่ละ บางคนรู้ว่ามันเป็นที่นี่เอามันมีเครื่องเก่าอยู่หลายเครื่องบางทีเครื่องบอร์ดมันเสียก็ขี้เกียจซ่อมขี้เกียจถอดอะไรก็บอร์ดอย่างนี้มันมีก็ถอดมาหมดเลยนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นก็ถอดมาใส่กันเลยก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามัน <laughs> รุ่นนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะบางทีนะ ข้านซ่อมแล้วข้านแกะก็มันมีหลายกล่องอยู่กับแกะมาใส่กันก็ง่ายเนาะ ได้หมดแล้วครับทำไปประยุกต์ใช้ไป ยุคนี้มันยิ่งข้าวยากหมากแพงหมากบ่ได้ เคี่ยวแล้ว <coughs> โควิดกันไร พอได้ดูข่าวโควิด ติดหรือเปล่าไม่รู้แล้วทีนี้เอาเสียบปลั๊กก่อนเด้อบัดนี้ โอ้มีแล้วมีแล้ว อ้าวเดี๋ยวต่อสัญญาณอะไรเข้าสักเล็กน้อยก่อน ก็เอาจานมาเสียบสายจานผมมาไม่ถึงเลยเดี๋ยวลองภาพเอาให้รู้นะครับเอาให้รู้ว่ามันพอที่จะมีภาพก็น่าจะโอเคนะพูดถึงเนาะ โลโก้ขึ้นยังไง เดี๋ยวรอโลโก้ทีวีก่อน เห็นมีเลยเว้ย โอ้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 ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็เอาขาดด้วยเนี่ย โอ้ ว่ากันไปนะครับ โอ้ยยังไม่ได้ต่อจานตายละบาดลืมนะครับลืม <laughs> โอ้ เลอะเลือนแล้วสมองเนี่ย สมองนี่ไปหมดแล้วเนี่ย เฒ่าว่าให้แต่เอาหยุดแล้ว สมอง เราลืมแล้วข่อยก็ยังเป็นไรก็แล้วเอามันใช้งานได้แล้วนี่นะ ใช้งานได้แล้วนี่มีภาพแล้ว เสียงไม่ได้ต่อมันก็เลยยังไม่มีนี่ภาพแล้วสวยงามแล้วก็โอเค ทีวีซัมซุงยังไม่ไปไหนเลยนี่เพิ่ง <laughs> หลายชั่วโมงแล้วลูกค้ายังไม่มารับเลยเนี่ยเสร็จแล้วโอเคนะครับนะ ไปก่อนดีกว่าครับไปละ เสริมนิดนึง C ตัวนี้นะ ที่เปลี่ยนไปนะครับสรุปนะ C ตัวนี้เปลี่ยนไป C ตัวนี้ ถ้าเสื่อมมาก เสื่อมน้อยหน่อยภาพเป็นโมเสสเสื่อมมากหน่อย ส่งผลถึงไฟคุมไม่อยู่ IC เสียได้ ในกรณีที่ IC แตก IC มันแตกสิ่งที่เพื่อนจะต้องดูก็คือ ถ้า IC มันระเบิดนะ C ระเบิดมันจะส่งผลถึงอุปกรณ์พวกนี้เลย ไดโอด4ตัวนี้ต้องเช็ค C ตัวนี้ต้องเช็ค ฟิวต้องเช็ค ไดโอดซีเนอร์16โวลต์ตัวนี้ต้องเช็ค นะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยเป็นอะไร นะในกรณีที่ IC แตกนะครับ สิ่งที่มันจะเสียตาม IC ไปด้วยก็ดังที่กล่าวนะเพื่อนๆก็เอาไปลองพิจารณาดูแล้วกันในกรณีที่เพื่อนอยากซ่อมเพื่อทดสอบความสามารถเพื่อที่จะซ่อมเพื่อการประหยัดก็นั่นแหละเพื่อนๆลองเอาไปทำดูลองเอาไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่เพื่อนจะต้องซ่อมนี่คืออะไรบ้างบางคนมีบอร์ดเนี้ยมันมีหลายเครื่องเพื่อนถอดแล้วเสียบได้เลยลองได้เลยเนื่องจากว่ามันจะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะข้ามรุ่นดูหน่อยดูแรงดันไฟตรงนี้หน่อยนะถ้าจะข้ามรุ่นนะแต่ก็ได้คือกันได้คือเก่า มาดูไฟตรงนี้นะเพื่อนนี่ดูไฟตรงนี้นะครับเขาจะสกรีนบอก20โวลต์15โวลต์กาว 3.3 นะถ้าเกิดว่าด้านนี้มันต่างไปด้านนี้มันอาจจะมี4รู5รูขึ้นมายาวขึ้นมาหน่อยเพื่อนก็ดูหน่อยว่าตัวเดิมมันเป็นไง ตัวเดิมมันเป็นไงสกรีนถูกที่ไหมเพื่อนก็แค่ย้ายสายเป็นไปได้เหมือนกันนะข้ามรุ่นได้วงจรจะคล้ายกันในกรณีที่ขี้เกียจมาเปลี่ยน IC ขี้เกียจเปลี่ยน C นะ อยากบัตรกีแค่นี้เป็นไปได้เหมือนกันโอเคเอาจบแล้วไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ ไปดีไหมไปดีเนาะไปแล้วไปดีกว่านะครับสวัสดีครับผมช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องลาจากไปสวัสดีครับ